เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอยู่กับผม tangthon ในช่อง tangthon เซีย Channel นะครับ โอเคครับก็ขอสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับ แม่ ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขขอให้ เฮงๆรวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะฮะแม่ โอเคครับต้อนรับปีใหม่กันด้วยการที่ผมได้กาชามาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ อ่าอยู่ไหนเอ่ยกดผิดกดผิด นี่ครับผมอือหือแล้วก็มีอันนี้อันนึงนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูว่า สิบเอ็ดใบนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับเราจะเปิดรวดเดียวเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมฮะ ไปเราไปเริ่มเปิดกันเลยท่านผู้ชม จะได้อะไรเอ่ยจะได้อะไรเอ่ยสีทองหรือเปล่านะ สีอะไรเอ่ยสีอะไรเอ่ยเอ้ยสีทองท่านผู้ชมมันต้องมีอันนึงอ่ะท่านผู้ชม ไปครับ เมื่อกี้ได้รับเรียบ ห้าร้อยอันอันนี้ได้คริสตัสห้าร้อยนะครับเฮอริเคนห้าร้อย ลาบี้พันหนึ่งเลยนะผู้ชม นีโดครับ สองพันห้าร้อยฮะนี่ครับเฮอริเคนครับ สองพันห้าร้อย เฮอริเคนครับ ห้าพัน ครับโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ตัวไรนี่ น่าจะเป็นคนขับใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ครับไคซิตฮะ นี่ครับโอ้โห เราได้โอฟิออนแล้วครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหหุ่นที่ผมตามหามานานนะผู้ชม ในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้วโอ้ my god นี่แหละครับผม อือหือ ไม่ขอแคปหน้าจอเป็นที่ระลึกนะท่านผู้ชมครับไป ไปเปิดกันต่อเลยว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหได้โอฟิออนฮะ นี่คนขับมันหรือเปล่าใช่ครับโอ้โหคนขับโอฟิออนครับท่านผู้ชมฮะ อุ้ยครบเซตเลยท่านผู้ชมอย่างนี้ เพราะว่าผม เขาเรียกว่ามีลาเบลครบเซตแล้วนะครับ แม่น่าจะได้เวลาสมควรแล้วท่านผู้ชม ไป เราไปอัพโอฟิออนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิดอันนี้อันหนึ่งนะท่านผู้ชม มาลุ้นกับผมครับจะสีทองหรือไม่ขอได้ทองเถอะนะขอได้สีทอง สีทองได้ไหม โอ้โหได้แดมเปอร์ห้าร้อยนะครับไม่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในนี้กันเลย อืมหล่อๆแล้วท่านผู้ชม โอฟิออนครับนี่ โคตรเท่เป็นอ่ารุ่นธรรมดานะครับยังไม่ใช่รุ่น limited นะท่านผู้ชม เอา โอเคเดี๋ยวรอฮาร์ปี้ผมเสร็จก่อนนะท่านผู้ชม นี่หล่อๆเลย นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปฮะ ผมมีควิกแซนลาฟลี่มีลาฟลี่แล้วก็มีลาฟลี่อีกอันหนึ่งก็ครบสามอันพอดีท่านผู้ชมฮะ แม่ มาเพื่อครบเซตจริงๆนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฮาร์ปี้เหมือนเดิมนะ โอเคครับไปเดี๋ยวถ้าเราอัพ โอฟิออนได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกคลิปหน้านะคุณผู้ชมผมเอาไปเก็บไปอัปเกรดก่อนนะไป อืมจากการสุ่มเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูนะฮะ โอ้โหได้เยอะเลยท่านผู้ชม นี่ครับเฮอริเคนฮะ โอเคครับลาบลี่อีกอันนึงฮะ ตอนนี้เรามีลาบลี่สี่อันแล้วนะท่านผู้ชม โอเคครับได้คริสตัสมาฮะ คริสตัสนี่เราก็ได้เยอะนะนะท่านผู้ชม แล้วก็นีเดิลครับผมนีเดิลเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เอ๋ เดี๋ยวเราดูก่อนสิ เมื่อกี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เฮอริเคนสามกระบอกหรือเปล่า อ้อ นี่ไงใช่สามกระบอกจริงด้วย โอเค ปะปะปะ อืมวันนี้ผมคุ้มแล้วท่านผู้ชมฮะแม่ เออ ใครที่อย่าลืม เออ ไม่ใช่ใครที่อย่าลืมสิ ใครที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ เออยังไม่ได้ทำปฏิบัติการนะครับ ก็ไปทำกันด้วยนะ ผมหวังดีนะผู้ชมเนี่ยแหละ ถ้าเราแบบเก็บไว้เยอะๆสักร้อยใบเงี้ยแล้วมาสุ่มนี่ได้ของดีนะท่านผู้ชมฮะ แม่อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ โอเคฮะ ไปดูในในเกมกันเลยดีกว่าครับว่า แม่วันนี้เราจะแบบต้อนรับปีใหม่เราจะเจออะไรบ้างเราจะเจอคนโหดหรือเปล่านะครับ แหม่ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แหมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ เกมก็ได้เริ่มขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับทีมลุยจุดสัญญาณนะครับ แหมช่วงนี้นี่ติดฮาปี้นะครับท่านผู้ชม เลยเอาฮาปี้ลงก่อนฮะไป โอ้ยติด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  เราต้องซิกแซกนะท่านผู้ชมเฮ้ยฝั่งนู้นมีสกายรอสด้วย แหม่ ฝั่งเรามีผู้พิชิตสามคนนะท่านผู้ชม อุ้ยเฮอริเคนเขาแรงจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเป้าล็อกขาก่อนนะผู้ชม อุ้ยล็อกไม่ได้เอือเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยหาระบบล็อกเป้าดีๆนี่นะผู้ชม ก็บินเฉียง ยิงเลยอืม ลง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 เออไม่ทันนะผู้ชม อุ้ย ไม่ทันจริงๆนะผู้ชมอะ ไหนๆเขาก็บอกว่าเป็นลุยจุดสัญญาณแล้วมา เพื่อนลงเลย นั่นแหละเดี๋ยวเรารอเสริมทัพเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ข้างหลังสิเอ้ยอ้าเรียบร้อย <laughs> ท่านผู้ชม มามาเหลืออัดท่านผู้ชมอัดเลย มานี่มา เอาเลยเพื่อน ลุมมัน ลุมมันเพื่อน เอ้ยได้คิวท่านผู้ชม ไม่ ไปเพื่อนบุก เชลหรอเชลหรอมานี่ นี่แน่ double kill ครับท่านผู้ชมฮะ ไปยึดจุดได้ละมาหรือมา อืม เอ้ ไปเพื่อนลุย เฮ้ยโดนล็อกขา ไป support เพื่อน อือหือสวยเพื่อน เอ้ยไอ้นี่ก็ยิงเราจังเลย แต่เป็นโดรนมาแรงจัง นี่อะไรน่าจะลิงนะท่านผู้ชม ไป อืม ยิงไปครับกดฮิวอะ อืมเขาหายตัวท่านผู้ชม อัดเข้าไปครับอุ้ยสามสองหนึ่ง reload ท่านผู้ชม อัดตุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยบัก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 เฮ้ยเขาหายตัว เอ้ยเราจะตายไม่ได้ท่านผู้ชม ตุบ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 ตายเรียบร้อย ฮ่าฮ่าไม่ได้กินเราหรอกเอ้ยเฮอริเคนเฮอริเคนนะผู้ชม สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละ เราปิดใช้งานความสามารถแล้วเราก็วิ่งนะผู้ชม เราจะไปบวกแบบเดือดๆเลยนะท่านผู้ชมครับ แหม วันนี้เราแบบโชคดีได้โอฟิออนนะครับ เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เป็น meta นะท่านผู้ชม แบบ meta สุดๆนู่นครับโนเดน เราจะไปบวกกับไททันเลยท่านผู้ชมเลือดเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ อย่าหันมานะ เอ้ยมันหันมาแล้วท่านผู้ชม กลางโลกกลางโลก อืมไหวไหมเอ่ย ต้องไหวสิ เออ ไม่ไหวท่านผู้ชม ไม่ ไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมอะ ลงจุดไหนดีจุดนี้แล้วกันนะ เฮ้ยกดผิด บูข้างหลังเราบ้านเรานี่โอ้โหบึ้มบั่มมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ตายสิวะ เออสวยเพื่อน อาอาเธอร์ไม่นะอุ้ยเข้าไททันมาแก้เราเลยท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับผม บินแหม ไม่ได้กินเราหรอกนาย นี่เดี๋ยวเรามาอยู่บนนี้นะท่านผู้ชมเราจะอยู่บนนี้กัน เขาไม่เห็นเราหรอกท่านผู้ชม อ่าไม่เห็นเราหรอก แล้วก็สอยง่ายๆเลยท่านผู้ชม เขายิงมาแล้วก็กดฮิวนะท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ย เอ้ามันมีคนยิงเราด้วยเหรอโอ้โห น่าเจ็บใจจริงๆเลยท่านผู้ชมเฮ้ย เอเธอร์เอเธอร์ โดดไปหาเอเธอร์แล้วท่านผู้ชม เอียบ Titan Slayer ครับคาอากาศเลยท่านผู้ชม สวยงาม เราเคลียร์กระสุนก่อนนะท่านผู้ชม วี นี่แหละครับ ค่อยๆเล่นนะผู้ชมเราไม่ต้องรีบนะฮะ อืม ชลังกางั้นเดี๋ยวเราโดดไปยึดก่อนนะท่านผู้ชมยึดจุดอิช กลางโลกก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อมีคนยิงเรานี่ ตู้มามาเลยมาเลยมาเลย ตุ่มตุ่ม ตุ่ม ยิงไปครับท่านผู้ชม อัดเข้าไปครับ เดี๋ยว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  มันเวลอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เอา โดนปิดใช้งานความสามารถอ่ะท่านผู้ชม แม่น่าเสียดายจริงๆ เฮ้ยตรงนู้นโนเนตเลือดน้อยนะผู้ชม เล็งครับเล็งเลยสะกิดได้ไหม โดนนิดเดียวเองนะผู้ชม อืมเอาตัวนี้ดีกว่าท่านผู้ชมมันๆเลย พร้อมนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์นี้ก่อน เฮ้ยเคลียร์ก่อนสิ โอ้ยท่านผู้ชมเออ เดี๋ยวเราขยับไม่ได้เออมาแล้วท่านผู้ชมโดด เอามันเออเราตายท่านผู้ชม โอ้โห เราโดน ใช้งานปิดความสามารถนะท่านผู้ชมเราเลยตายนะท่านผู้ชม แหมหุ่นเราก็หมดแล้วอ่ะโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลย มาดูเพื่อนเล่นกันดีกว่านะครับเราจะไม่ออกเกมนะครับเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม นี่ฮะ เฮ้ยเพื่อนเรา อุ้ยสวยเพื่อน เนี่ยเฟลเลียเพื่อนเราท่านผู้ชม สวย เนี่ยอะไรเอือ อืม ใช้ได้แรงนะเนี่ย เออตาหน้าเดี๋ยวลองเอาโอฟิออนมาเล่นดีกว่า ดูซิว่าจะไหวกับลีกนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม แบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะแล้วก็ใส่ปืนเป็นลาฟลี่นะครับ ดูซิว่ามันจะเล่นได้ไหมนะท่านผู้ชม อุ้ยเมนเดอร์น่าจะเติมมานะท่านผู้ชมไม่งั้นนี่ คงไม่แบบ ไม่ถึงขนาดนี้หรอกท่านผู้ชม แล้วก็ผมแนะนำนะถ้าใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่า อะไรนะสายฟรีก็สามารถ สร้างเมนเดอร์มาเล่นได้เหมือนกันนะครับเป็นหุ่นที่ถ้ามีของแล้วนี่แบบ มีของติดนี่แรงใช้ได้นะท่านผู้ชมไม่ตายง่ายๆนะครับ ในลีกสูงนี่ก็ยังเห็นอยู่นะฮะ เนี่ย ใครที่กำลังขึ้นลีกก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแหมผมก็อยู่ลีกมาสเตอร์สองแล้วนะ ก็ค่อนข้างอนาถเหมือนกัน แต่ละเกมนี่ โอ้โห ไม่เจอมหาเทพก็โปรครับ <laughs> ผมบอกเลย สุดๆ โอเคครับสำหรับเกมแรกก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมครับไปเราไปต่อเกมที่สองกันได้เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมอะแหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราจะเอาโอฟิออนมาเล่นนะครับ ก็เอามาเป็นตัวแรกเลยท่านผู้ชม โอฟิออนผมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ อย่างที่ผมบอกไป โอ้ย เฮ้ยทำไมมันอืดจังเลยเฮ้ย โคตรอืดเลยท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้อัปเกรดก็ อืดมากนะ แต่ว่าข้อดีคือมันเป็นโล่ม่วงนะครับ มันบินแล้วไม่ เขาเรียกว่าไม่มีใครสามารถเจาะโล่ได้ถ้าไม่ได้เอาเปิดตามานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองบินดูนะท่านผู้ชมอุ้ยอ่ะ อุ้ยดีเหมือนกันนะนี่ท่านผู้ชม คอมโบกับลาบลี่ได้โคตรดีเลยท่านผู้ชม โอเคครับ สิบเอ็ดวิฮะ ไม่ได้แย่ท่านผู้ชม เร็วพอตัวนะ แป๊บแป๊บบินได้เลยนะท่านผู้ชม มาเหรอ เฮ้ย งู งูเปิดตา งั้นเดี๋ยวเราลองบินดูดีกว่า สวยเพื่อน ไอ้ ยิงไม่ได้นะท่านผู้ชม ติดก้อนหินนะฮะ ล็อกขาไหมเอ่ย ล็อกขาเรียบร้อย ยิงไปเลย อย่างนั้นแหละ ติดดอทระเบิดไปดี โอเคครับ อือหือ last stand พอดีนะท่านผู้ชม สวย อุ้ย แรงนั้นน่ะท่านผู้ชม อุ้ย เขาเด้งเลือดมาได้ไงนั่นน่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปบุกฐานเขากันเลยท่านผู้ชม เลือดน้อย เลือดน้อยไม่ยอมกลับบ้าน เอามันเพื่อน เอามัน สวย อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราขอค่อยๆย่องนะท่านผู้ชม ยิงไปนะ อืม สวย แล้วก็บินนะท่านผู้ชม มันจะยิงไททันแรงขึ้นนะท่านผู้ชม ตัวของโอฟิออนเนี่ย เวลาเขาบินหรือว่าเขาใช้ความสามารถอะ เขาจะยิงไททันแรงขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชม เหมือนเซราฟเวอร์ชันอัปเกรดแหละท่านผู้ชม เองเนี่ย เดี๋ยวเราความสามารถเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับ อ่า Kraken Intra นะครับท่านผู้ชม ไป บิน ใช้งานความสามารถนะท่านผู้ชม อุ้ยแรงนะท่านผู้ชม จะว่าไปเด้ออ้ว แหมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราอัปเกรดแล้วน่าจะแรงขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชม ขาเคนอินทา ยิงไปครับ เอามันเพื่อนสวย ลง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  เกือบละเกือบโดนโอฟิออนละท่านผู้ชม แม่ เรายังรอดอยู่นะอืม โอ้ยิงไม่ถึง นี่เมนเดอร์หรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะใช่นะเดี๋ยวเรา เอ้ยเอ้ย ยิงเลยท่านผู้ชม อุ้ยแรงนะเนี่ยเออ เขาใช้ Temper เหรอท่านผู้ชม น่าจะใช่ละ มาเดี๋ยวเรามาบุกหน้าฐานกับ Triple Luchador กันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเป็นตัวเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะโอ้ยติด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 โอ้ยอยู่บนนี้เลยท่านผู้ชม เฮ้ยลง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 วีลงได้พอดีท่านผู้ชม สวยโลนสวยโลน นี่ครับเรามีลูกด้วยเรามีลูชาดอร์ด้วยนะท่านผู้ชม ไปเพื่อน เอามันเอามัน นี่สวยเพื่อน ตัวนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยวล็อกเป้า ก็อ่านมา โอโชโกชิท่านผู้ชมเอ้ยผิดตัวแล้ว ยิงมันเท่าที่เราจะทำได้ท่านผู้ชม เงียบโอโชโกชิ วี เอส โอโชโกชินะท่านผู้ชมวูดุเดือดเหมือนกันนะเนี่ย สวยเพื่อนเอ้ยนิวตันครับนิวตันนะผู้ชมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกเป้านิวตันละ มาพร้อมโดดนะผู้ชม โดดมาแล้วก็กระแทกหน้านิวตันนะผู้ชม นี่ยับไททันสเลเยอร์ไป ไม่ไม่ได้กินเราหรอกนะนิวตัน เอ้ยเอ้ยหิวเลือดก่อนนะผู้ชมรอเด้งเลือดฮะ โอเค สวยโลนครับท่านผู้ชมเอ้ยตรงนู้นลิง ลิงจ๋าทำอะไรเอ่ย มาเลยมาเลยน้อง เฮ้ยลิงแรงจังเลยท่านผู้ชม reload ฮะห้าวิครับผมท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะไป อ่าอยู่ในจุดแล้วก็เปิดความสามารถ เราจะถึกขึ้นแบบมากๆเลยท่านผู้ชมเพราะเรามี reflector นะฮะ นี่ลิงเขานี่กวนจริงๆเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันมีเพื่อนมาด้วยท่านผู้ชมเออ ขนาดไททันยังเอาไม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม แม่อย่างนี้ต้องไครซิสแล้ว ยังไงก็ต้องไครซิสแล้วท่านผู้ชมครับ นู่นสกายลอส โอ้โหนิดเดียวเอามันเพื่อนสวย นี่แหละครับคำว่าทีมเวิร์กมันจะดีอย่างนี้แหละท่านผู้ชม ไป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 ยึดจุดกันดีกว่าครับ เพื่อกันทีมแพ้นะท่านผู้ชม เอามันเพื่อน อย่างนั้นแหละ สวย อืมเฮ้ยเดี๋ยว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 ยึดจุดก่อน เอออย่างนั้นแหละ สวย ดีงามพระรามแปดท่านผู้ชม เฮ้ยติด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  ตึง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  เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เราโดนอะไรท่านผู้ชม เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อน นี่เรานะเพื่อน ใจเย็นๆอย่ามาหันมายิงเราสิ มันไม่ดีนะเพื่อน ฟอลคอนอุ้ยถึกมากท่านผู้ชม เป็นหุ่นที่สามเอ้ย ไม่ อีกนิดเดียวท่านผู้ชมอะ โอเคครับสำหรับเกมที่สองก็จบลงไปแล้วนะครับผมแม่ มาดูสิว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะผู้ชม อันดับโหลเลยท่านผู้ชมโอ้โห แหมเราได้คิวนิดเดียวเองนะผู้ชมอะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม อืม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกัน